โอเค ตอนนี้ขอเลือกชุดก่อน อืมตัวไหนดี เอาแบบไหนดีนะ เอาใส่หูฟังดีกว่า เอาใส่แว่นดิ ใส่หมวก ใส่หมวก เออใส่หมวกนี้แหละ แล้วก็ สัตว์เลี้ยงอะไรดี เอาลูก เอาลูกน้อยๆของเราไปแล้วกัน โอเค ใส่อันไหนดีเนี่ย ยังเลือกไม่ได้เลย เอ่อ โอเค อันนี้ก็ได้ อ้าว impostor เลย เอาวะ เอาวะ ไปไปไป เดี๋ยวรอรอก่อนรอก่อน cooldown เจ็ดวิ เออฆ่าเขาก่อนดิ เพื่อนเราไปหมดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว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 ทำไมมันขึ้นเร็วขนาดนั้นอ่ะ เดี๋ยว ผมว่ามีแฮกเกอร์อีกแน่เลยเนี่ย มันขึ้นเร็วมากเลยทางอ่ะ เกินไป โอ้โห แฮกเกอร์ มีแฮกเกอร์มาแล้ว คิวไหมคิวไหมโอเค คิวเลย ผมว่าไม่เนียนอะผมว่ามีคนรู้อะผมว่าต้องมีคนรู้อะ ต้องมีคนรู้แน่นอน อืม เดี๋ยวผมแจ้งเตือนนะ ห้องอะไรแล้วเมื่อกี้ จำไม่ได้แล้ว สวยแล้ว สวยแล้ว สีชมพูพิมพ์อะไรเนี่ย ฮะ สีชมพูพิมพ์อะไรอะ ภาษาอะไร มาเลยเหรอ เออพิมพ์งงๆไปหน่อยดิ ภาษามาเลยเหรอหรือว่าภาษาอะไร ก็ผมสีชมพูไปแล้วกัน ผมไม่รู้ น่าจะโหวต skip นะ เออ ให้โหวตอะไรเนี่ย เออ โอเค โอเค ห้าห้าอ่ะ สีน้ำเงินห้าอะไร ห้าห้าอะไร ตลกอะไร คำอะไรสีน้ำเงิน อย่าบอกนะว่าอืม นั่นไง นายเป็นแฮกเกอร์ใช่ไหมเนี่ย ผมว่าสีน้ำเงินเป็นแฮกเกอร์แน่เลยอ่ะ โอ้โห ท้าขึ้นเร็วมาก มันจะเล่นแบบไม่เจอแล้วเนี่ย เจออีกแล้วแฮกเกอร์ เออ พอแล้วพอแล้วไม่ต้องขำรู้แล้วรู้แล้ว โอ้โห เออ อืม อืม พูดอะไรต่อดีวะ นั่นไงแพ้ สีน้ำเงินเป็นแฮกเกอร์อะแต่โอ้โห เดี๋ยวเราไปเลือกห้องใหม่ต่อ อ๋อ ห้องนี้แล้วกัน ไม่ได้ ห้องนี้ ได้ไหมได้ไหม ได้ เออ มาพร้อมกับเจ้าลูกน้อย โอ้วิ่งเร็วมากเลยห้องนี้ เป็นการเป็นสีก่อนเป็นสีสีส้มก็สีอะไรดี สีชมพู สีชมพูแล้วกัน หมดเวลาแล้ว โอ้ห้าสี่สามสองหนึ่ง ศูนย์ Impostor อีกแล้ว Impostor พ่อลูกอ่อน เอ้า อะไรเนี่ย ทำไมชนะรัวๆเลยอะ เอาชนะเรา ผมว่าคงไม่มีอีกนะ ไปหนึ่ง เอ้าเดี๋ยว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 ผมว่าค้าง ผมว่ามันค้างแล้วแหละ ผมว่ามันค้างแล้วแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม ถ้าเป็นอีกนี่คือออกแล้วนะ น่าจะไม่แล้วมั้งเดี๋ยวอ๋อคิวเมต ตกใจหมดตกใจหมด โอเคไปทำท้าก่อนท้ายังมีน้อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำการ เทขยะก่อน เอ้า แพ้เหรอ แฮกเกอร์ผมว่าแฮกเกอร์อีกอ่ะ เออ โอ้ยไม่จะมีแฮกเกอร์เยอะจังเนาะ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาไงดี เอาไงดี เออ เฮ้ย เข้าดิ เข้าดิ หาคนเข้าดิ เร็ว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 อยากเล่น อยากเล่น เพิ่งไปโปรมา <laughs> ไม่มีเงิน ไม่มีเงินต้องเข้าใจ ไม่เอาเจ้าจานดาวเทียมน้อย เอาเอาเจ้าจานบินไปแล้วกัน หมวกก็อันนี้แหละ
โอเค
ก็เอาอัน แปดคนแล้วแปดคนแล้ว กี่คนเนี่ยตกลง ใส่สีน้ำเงินเหรอ เลือกไม่ถูกเนี่ย ชุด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  ผมควรใส่ชุดไหนดี ไม่มี ศูนย์ เข้าเกม ค้างอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาแล้ว มันค้างตลอดเลยอะ โอ้โห โอเค ผมจบแค่นี้ บาย